ขอขอบคุณเพจผู้แปล สามารถเข้าไปกดติดตามในเพจได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าดูจบแล้วชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ออกกำลังกายตอนเช้าเสร็จสักที หมดทุกข์หมดโศกสักทีเว้ย ไปเล่นกันเถอะ ฉันยังไม่เคยไปที่ถนนหลักเลย ได้ยินมาว่าตรงนั้นมีสิ่งที่เราต้องการครบถ้วนเลย งั้นก็ไปหาเนื้ออร่อยๆกินกันเถอะ ใช่ เนื้ออร่อยๆเฮ้ รอเดี๋ยว อะ หัวหน้า ยังไม่ได้ไปอีกเหรอครับเนี่ย ฉันรอจดหมายอยู่น่ะ พอดีว่าจ้างเต้าอันชวนฉันไปกินข้าวน่ะ แล้วเขาก็บอกให้ฉันไปชวนชิงอี้กับเหวินจี้เฟยไปด้วย พวกเราเหรอ ฉันก็ไม่ได้สนิทกับครูฝึกจางนักหรอกนะ ดังนั้นเขาน่าจะตั้งใจชวนชิงอี้ไปทานข้าวซะมากกว่า แต่เนื่องจากฐานะครูฝึกของเขา เขาจึงรู้สึกอึดอัดใจ ดังนั้นเขาจึงชวนฉันก่อนน่ะ ซื้อไวน์ดีๆ ติดตัวไปสักขวดสองขวดด้วยก็ดี ก็ได้ครับ แต่ผมไม่มีเงินนะ นี่เงินสนับสนุนความสามารถของลูกคุณ เป็นเงิน 6,000 หยวนครับ ไวน์ดีๆต้องใช้เงินเยอะเลยนะ ไปให้พ้น ฉันไม่มีตังค์เว้ย ไม่เหลือสักแดงเดียวเลยด้วย ยังเป็นหนี้อยู่เลยตอนนี้เนี่ย ทำไมอยู่ดีๆหัวหน้าถึงโกรธกันล่ะ บางทีสงสัยทีมของเขาอาจจะไม่ต้องการเขาอีกต่อไปแล้วก็ได้ หรือไม่ก็เพราะอยู่ค่ายฝึกนานเกินไปจนติดนิสัยมา ไปกันไปกัน ได้เวลาสนุกแล้วสิ หาอะไรกินกันดีกว่า นอกจากการฝึกที่โหดแล้ว นอกนั้นสัมพันธมิตรเอเชอร์ก็คือสวรรค์ดีๆชัดๆ ที่คาราโอเกะมีแผ่นเพลงจากต่างประเทศเต็มเลย ยังมีอีกหลายเพลงเลยที่ฉันยังไม่ได้ร้องน่ะ ที่นี่สุดยอดจริงๆ เฮ้ มีของดีอยู่ทางนั้นล่ะ มองไปข้างบนสิ สวรรค์ล่ะ พวกนายนี่มองอะไรกันอยู่ เปล่านะ วันนี้อากาศดีจัง อย่ามาโกหก อย่ามาทำตัวลามกกันจะได้ไหม พวกผมขอโทษครับ เดี๋ยว นายคือทหารใหม่ระดับ A ฮันชิงอิ้วใช่ไหม ใช่ ผมฮันชิงอิ้ว แต่ไม่รู้ว่าได้ระดับ A หรือเปล่านะ พี่สาวอยากจะถามอะไรกับนายหน่อย ถ้านายตอบได้ดี เรื่องที่นายทำเมื่อกี้จะไม่ถูกยกมาพูดอีก ระหว่างฉันกับเธอคนนี้ใครดูดีกว่ากัน คำถามอะไรเนี่ย ตอบมาซะ ในสายตาของผมแล้ว พี่สาวคนผมยาวก็ดูอ่อนโยนและมีเสน่ห์มาก เป็นความงดงามที่หาได้ยากยิ่งนัก ส่วนพี่สาวผมสั้น มีใบหน้าที่สดชื่นและสง่างามมาก พร้อมทั้งมีความสูงส่งและเย่อหยิ่งที่ไม่ยอมก้มหัวให้กับชายใด ด้วยสภาพแวดล้อมของสัมพันธมิตรเอเชอร์แล้ว ผมคิดว่าพี่สาวผมสั้นคนนี้สวยกว่า สงสัยต้องหวังพึ่งฮันจิงอิ่วแล้วสิ โกหกเก่งตั้งแต่อายุน้อยๆแบบนี้ ไปเรียนมาจากใคร สิ่งที่นายพูดไม่มีความจริงใจเลยสักนิด ฮันชิงอิ่ว ตานายแล้ว ก็ดูดีหมดนะ ดูดี นั่นก็ตามค่าเฉลี่ยไง เจ้าคนตาบอด สายตานายมีปัญหาหรือเปล่า ทหารใหม่ระดับ A กลับกลายเป็นคนแปลกๆแบบนี้เหรอเนี่ย ความสมเหตุสมผลอยู่ที่ไหน ฮันชิงอิ่ว ฟังนะ ในช่วงหลายปีมานี้ในกรมที่ 425 นายเป็นระดับ A เพียงคนเดียว ดังนั้นนายจงใช้ชีวิตให้ดี อย่าใจร้อน อย่าหยิ่งยโส และเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวเองให้มากขึ้นเข้าไว้ เราจะต้องสู้เพื่อกรมที่ 425 ของเราในอนาคต ครับ ในอนาคตหากนายออกไปจากที่นี่แล้ว พี่สาวจะได้เอาไปอวดคนอื่นได้ ว่าฉันเคยดึงหน้านายมาแล้ว ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย เป็นพี่สาวที่นิสัยดีจังเลยนะ แถมยังสวยทั้งคู่เลยด้วย นี่นาย แล้วมันทำไมเล่า เฮ้ ฮันชิงอิ่ว กำลังตามหาตัวนายเลย มากับฉันทีสิ ห้องทำงานหัวหน้าหลี่ พาฮันชิงอิ่วมาแล้วครับ เอาละนั่งก่อนสิ คุณจะถามผมเกี่ยวกับเรื่องตอนนั้นเหรอครับ ผมบอกทุกอย่างที่ผมรู้ไปหมดแล้ว เรื่องนั้นมันจบไปแล้ว วันนี้ที่เรียกนายมาก็เพื่อจะมอบเหรียญให้นาย ตอนที่เจอตาแก่อย่าลืมเรียกเขาว่าผู้บัญชาการด้วยล่ะ ผู้บัญชาการกองทัพที่ 9 ของเราเหรอครับ ใช่ ก็แค่ตาแก่ผู้บัญชาการที่รีไทร์ไปเมื่อ 3 ปีก่อนแล้ว และตอนนี้แค่ทำงานพอเป็นพิธีเท่านั้นน่ะ จำไว้ว่าให้สุภาพเข้าไว้ ท่านมีเกียรติอย่างสูงส่งในกองทัพที่ 9 ของเรา และผู้ใต้บังคับบัญชาพื้นฐานแล้วจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งจากเขานี่แหละ อดีตผู้บัญชาการ สวัสดีครับ อดีตผู้บัญชาการ เฉินเฟิงถิง อดีตผู้บัญชาการกองทัพที่ 9 เธอคือฮันชิงอิ่ว เหมือนจะเป็นเด็กในชนบทที่ซื่อสัตย์ดังที่เขียนไว้บนข้อมูลเลย ใช่ เป็นเด็กที่ซื่อสัตย์มากจริงๆครับ เด็กน้อย มีแฟนหรือคนที่ตกหลุมรักแล้วหรือยังเนี่ย รายงานท่านอดีตผู้บัญชาการ ยังครับ อย่างนั้นเหรอ ใช่สิ ฉันมีหลานสาวที่อายุพอๆกับเธออยู่ด้วยนะ